ตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ใน เส้นทางที่จะ ไปยังวัดเขาโบสถ์แล้วก็จุดชมวิววัดเขาโบสถ์นะ ก็ นี่ไงอยู่ด้านข้างนี่นะครับ ก็สวัสดีครับนะ ท่องเที่ยววันว่างกับสำรวจตะวันออกนะครับวันนี้ พาเพื่อนมายังจังหวัดระยองนะแถวแถว ตำบลทับมานะนี่ครับ นะมากันที่วัดเขาโบสถ์นี่เองนี่ไงด้านหน้านี่ นะครับ วัดเขาโบสถ์โรงเรียนวัดเขาโบสถ์นี่ไง ใช่ไหมนี่ไงครับนี่ไงถึงแล้วนี่ไง วัดเขาโบสถ์นะครับก็ เป็นอีก วัดหนึ่งนะครับของจังหวัดระยองนะ ซึ่งตรงนี้เป็นวัดนะครับนะ วัดที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ ถ้าขึ้นไปทางนู้นเนี่ยขึ้นไปมันจะมีเป็นเออ เป็นบนเขาก็เป็นจุดชมวิวจุดจุดชมวิวเขาโบสถ์นะครับ ก็เคยพามาชมแล้วนะเมื่อประมาณสัก สามปีก่อนเนาะตรงจุดชมวิวด้านบนนู้นเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวค่อยขึ้นไปกันเดี๋ยวจะเข้ามาตรงบริเวณ วัดก่อนนะครับตอนนี้นี่วัดเขาโบสถ์นะครับ วัดเขาโบสถ์ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองไป เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในก่อนอ่า ทำไมนะครับถึงพามาชมยังวัดนี้นะครับเพราะว่า รอบก่อนเนี่ยไม่ได้พามาชมนะครับเพราะว่ามี อะไรล่ะไม่ได้รู้ว่าด้านล่างเนี่ยเขาเป็นวัดด้วยแล้วก็มีจุดชมวิวเอ้ยไม่ใช่สิโบสถ์นะครับโบสถ์เก่า นะ นี่ไงโบสถ์เก่าเดี๋ยว เพราะผมจอดรถตรงนี้ดีกว่า จอดตรงนี้แหละว่า นะ นี่ไง นะครับก็มาถึงกันแล้วที่วัดเขาโบสถ์นะครับ ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนี่เองนี่ไงนะ ด้านนี้ นะจุดหลักๆนะครับนะของวัดที่ ผู้คนเขามาเที่ยวกันมามากราบไหว้กันก็ตรงจะเป็นนะ ตรงนี้เองนี่ เป็นโบสถ์โบสถ์เก่าๆนะ ป่ะเดี๋ยวไปเดินชมกันครับ โอเคครับนะก็เดี๋ยวพาไปเดินชมกันนะ วัดเขาโบสถ์นะครับวันนี้เป็นวัน วันธรรมดานะครับนะวันพฤหัสบดีนะครับ ก็จะดู เงียบๆนิดนึงเนาะ ก็ตรงจุดนี้เป็นบริเวณวัดนะ นะครับบริเวณวัด นะเดี๋ยวพาไปเดินชมกันไป นะครับด้านหน้านี่เป็นซุ้ม ซุ้มขายของขายอาหารนะครับนะ บริเวณวัดก็ดูร่มรื่นนะถ้ามีต้นไม้ สูงใหญ่มากมายเลยนะ นี่ครับนี่ด้านนี้เองนี่เลย นี่คือโบสถ์เก่านะครับของวัดเขาโบสถ์ครับ เออนะ โอ้ เป็นโบสถ์ที่มีอายุ น่าจะ สองถึงสามร้อยปีผมว่านะ นะจุดนี้ก็เป็นจุดทำบุญนะครับนี่เออ ขอเชิญร่วมสร้างหลวงพ่อองค์ดำเมือง นาลันตาอินเดียอ๋อนะครับ นะก็ร่วมทำบุญกันได้จุดนี้นะ ก็จะจะดูแล้วดูจะเงียบๆนะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดาเนาะ เออนี่นี่นี่ โอ้นี่ ด้านหน้านี่คือตัวโบสถ์นะครับโบสถ์โบสถ์เก่านะ เออ นะครับ เออนี่ดู บริเวณวัดก็ดูแบบนะมีต้นไม้ใหญ่โตมากมาย ตอนเอ่อเมื่อครั้งก่อนสามปีก่อนที่มาก็ ผมไม่ได้มาเดินยังจุดนี้นะ ตรงจุดด้านล่างวัดเนี่ย ดีไปเดินชมตรงจุดชมวิวจุดชมวิวเขาโบสถ์เขา นะครับ อืมนะ โอ้นี่มีนะครับ ศาลพระเจ้าตากหรือเปล่านะครับ อ่า อ่านะ เดี๋ยวเดินชมรอบๆไปกันนะ ก็ แต่ก่อนเนอะอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมนะ พอช่วงหลังๆนี่เริ่มมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ เราแบบ โซเชียลต่างๆนะเข้ามาเที่ยวมาถ่ายคลิปกันก็ทำให้ทางวัดเขาเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อนเนาะโอ้ดูสินะ นะ เออเป็นโบสถ์เก่านะครับนะเก่ามากเลย ก็บริเวณวัดก็อาจจะดูนะกว้างขวางนะ นะครับ บริเวณวัดเขา นะ อ๋อตรงด้านหน้านี่เขามี จุดรอรับส่งขึ้นเจดีย์และจุดชมวิวอ๋อนี่ ตรงนี้เขามีจุดรถรับส่งนะครับนะสำหรับผู้ที่จะ เดินทางไปชมยังจุดชมวิวนะครับซึ่งจะเลยจากวัดไปตรงนู้นอีกหน่อยขึ้นมาด้านบนนั่น ซึ่งเมื่อสามปีก่อนผมก็ไป ไปชมมาแล้วนะ วัดเขาโบสถ์นี่อยู่ใน ตำบลทับมานะครับนะ อำเภอเมืองจังหวัด ระยองนะครับนะ ตรงพื้นนี่ตรงอิฐตัวหนอนนี่เขามีชื่อนะครับ ชื่อของ ผู้ที่มาร่วมบริจาคซื้อซื้ออิฐตัวหนอนหรือเปล่าเนี่ย เออ ก็นะครับประมาณนั้น แม่ลมพัดเย็นสบายนะ บริเวณรอบๆวัดก็มีต้นไม้ใหญ่ๆมากมายเลย ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงบริเวณ หน้าโบสถ์นะครับนะโบสถ์เก่าแห่งนี้ ก็มีบทสวดมนต์ต่างๆเนาะสำหรับ ญาติโยมที่มา ทำบุญมากราบไหว้กันเนาะ นะครับก็โปรดแต่งกายสุภาพนะ ป่ะเดี๋ยวผมเข้าไปชมยังบริเวณในโบสถ์กันดีกว่า ด้านในก็จะมีพระประธานนะครับนะอยู่ด้านหน้า แล้วก็บริเวณพื้นด้านล่างก็จะมี เป็นที่นั่งนะครับสำหรับ ผู้ที่มา ไหว้ ขอพรอย่าง ที่แห่งนี้นะครับเป็นบทสวดมนต์ต่างๆนะครับนะ ก็จะมีเป็น บทสวดมนต์ต่างๆเนาะ แล้วก็มีที่นั่งนะครับ ภายในโบสถ์ก็คือแบบว่าเป็นโบสถ์เก่านะ โบสถ์เก่าที่ เหมือนได้รับการ บูรณะ บ้างบางส่วนนะเพราะว่าอาจจะทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะ โบสถ์เก่าแบบนี้ที่ผมเคยไปชมมานะครับในจังหวัดระยองก็ที่ วัดวัดโขดทิมทารามนะครับนะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งตรงแถวอำเภอเมืองระยองวัดวัดป่าประดู่นะครับนะ ก็มีโบสถ์ในลักษณะนี้เป็นโบสถ์เก่าเหมือนกันนะ แต่ที่จะดูเก่าเก่าแก่มากแล้วก็คือ ที่วัดแห่งนี้คือวัดเขาโบสถ์แล้วก็ที่วัดโขดทิมทารามจะดูเป็นโบสถ์ที่เก่ามากนะครับนะ ประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับนะมา เที่ยวอย่างจังหวัดระยองก็แวะมายังวัด เขาโบสถ์กันได้นะครับนะซึ่งตรงบริเวณวัดด้านล่างนี่เป็น เป็นวัดของเขานะครับแล้วก็มีจุดชมวิวเขาโบสถ์ซึ่งจะเลยทางวัดไปอีกหน่อยหนึ่ง โอเคครับนะประมาณนี้เนาะสำหรับด้านในนะ โอเคครับนะก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว เราไป ชมอย่างจุดชมวิวเขาโบสถ์นะครับนะซึ่งอยู่ทาง ขึ้นไปทางบนนู้นนะ นะครับไป นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ เท่าไหร่ ยี่สิบนะครับนะยี่สิบมีนาคมนะครับก็อากาศก็ กำลังดีนะครับนะไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไป วันนี้ผมก็มากับเจ้า nmax นะเหมือนเดิมนะครับนะ nmax คันนี้นะครับนะ ก็จะครบห้าปีแล้วนะ nmax คันนี้ห้าปีจะห้าปีแล้วก็ แสนแสนโลนิดๆนะครับนะใช้มา ไปครับไปเดี๋ยวไปยังจุดชมวิวเขาโบสถ์กันดีกว่าเนาะ ก็อย่างที่ เห็นบรรยากาศนะครับช่วง วันนี้ก็จะดูเงียบๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะวันพฤหัสมันจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับนะ แต่ก็บรรยากาศโดยรวมถือว่าทางวัดเขา ร่มรื่นดีนะ ต้นไม้ใหญ่ๆมากมายเลยครับไป เดี๋ยวพาเพื่อนไปยัง จุดชมวิว จุดชมวิวเขาโบสถ์นะครับนะนี่ อันนี้ด้านซ้ายนี่เป็นโบสถ์ครับโบสถ์ใหม่เมื่อกี้ที่ไปชมเป็นโบสถ์เก่าแล้วก็เป็นวัดนะครับนะ ก็ จุดชมวิวเขาโบสถ์นู่นอยู่ตรงข้ามนี่เองนี่ไง ครับนี่ ฝั่งขวานี่เองนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว เออนี่เมื่อกี้ก็ทะลุทางวัดได้ นะ คือทางฝั่งนี้คือวัดนะครับนะวัดเขาโบสถ์นะครับ แล้วก็ท่านทะลุจากวัดเข้ามาก็ได้นะนี่เลยนี่ไง นะด้านหน้านี่คือ ทางขึ้นนะครับเจดีย์และจุดชมวิวเขาโบสถ์นั่นเองนะครับ นะนี่ ทางนี้มันก็มาได้นะเมื่อสามปีก่อนผมมาทางนี้นะแล้วก็ไปขึ้นทางนู้นเลย ไม่ได้มาชมอย่างวัดนะครับนะ แต่วันนี้ผมมาทางนู้นนะมาทางนู้น มาเส้นสามสิบหกแล้วก็เข้าซอยมานะครับ นะเดี๋ยวไปชมยังจุดชมวิว เขาโบสถ์ดีกว่า นะก็จะเห็นว่าถนนเนี่ยน่าจะทำใหม่นะเขาทำถนนใหม่นะครับนะ เออ นะก็ต้องนะเดี๋ยวข้ามระวังนะรถลา มีโค้งพอดีด้วย อ่ะไปเลยครับ ไปครับไป ทางขึ้นนะครับไปยังจุดชมวิวเขาโบสถ์นะเออนะครับ ก็สามปีก่อนนะเคยมาครั้งหนึ่งนะครับ นะโอ้ด้านล่างนี่คืออะไรเนี่ย เป็นต้นตะเคียนอ๋อ ก็เป็น เขา ที่สูงพอประมาณเหมือนกันนะ เออ นะครับ นะทางขึ้นก็ร่มรื่นนะต้นไม้ โอ้เดี๋ยว <laughs> ก็สูงอยู่เหมือนกันนะสูงอยู่พอประมาณทีเดียว นะครับ นะวันนี้ก็แดดร่มลมตกดีนะลมพัดเย็นสบายๆนะครับไม่ร้อนมากนะครับ อ่านี่ไงถึงแล้ว นะครับนี่ อ้าวมาถึงกันแล้วนะครับนี่ไงจุดชมวิวเขาโบสถ์แล้วก็มีเจดีย์นะครับนะ นี่นี่ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับนี่ อันนี้คือจุด ชมวิวเมืองระยองเขาโบสถ์นั่นเองนะครับนะ นะก็จะดู เงียบๆเหมือนเดิม <laughs> นะก็เดี๋ยวตรงนี้แม้เป็นจุดเดินชมนะครับนะ เออ เดี๋ยวหาที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อน นะครับ นะก็เป็น เป็นเอ่อ ด้านบนนี้เขาก็มีเป็นเจดีย์นะครับนั่นนี่เออมีเจดีย์ด้านบน เออนะครับ เดี๋ยวผมจอดตรงนี้แหละ นี่แหละจอดตรงนี้นะครับ นะเออนี่ เออ โอเค ก็เป็น จุดชมวิวนะครับ ซึ่ง ก็คงเป็นเป็นพื้นที่ของทางวัดเขาด้วยนะ แต่เขาแบ่งเป็นสองโซนนะเนาะ ป่ะเดี๋ยวไปเดินชมกันครับ นะนี่นะครับ ป้ายจุดชมวิวเมืองระยองเขาโบสถ์อ่า นะ <laughs> ดูแดด แดดจะส่องหน่อย เออไป ไปเดินชมกันนะตรงนั้นก็มีวัดเป็นเออไม่ใช่วัดเป็นเออเจดีย์นะ พระเจดีย์ด้านบน นะครับ นะตรงนี้ก็นี่มีเขาดีประดับไฟด้วยนะ เออมีไฟมีอะไรสวยงามนะ แล้วก็นี่เลยจะเดินชมวิวกัน นะก็ดู คงจะแข็งแรงดีนะ <laughs> นะครับเมื่อสามปีก่อนเนาะก็เคยพามาชมกันครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ นะครับจุดตรงนี้เนี่ยที่ผมเดินอยู่เรียกว่าจุดชมวิวเขาโบสถ์นะครับนะซึ่งตอนที่ ก่อนหน้านี้ก็ไปเดินดังจุดวัดนั่นเรียกว่าวัดเขาโบสถ์นะครับนะนี่ นี่ไงจุดชมวิวว้าวฮะ แหมใช้ได้เลยนะ เออ ก็ ก็เห็นเห็นวิวอยู่พอประมาณนะนะ นะครับ นะวันนี้ก็เห็น นัวนัวขาวๆนี่ ไม่น่าจะใช่หมอกนะผมว่าน่าจะเป็น พี เอ็ม มากกว่า <laughs> ฝุ่น พี เอ็ม นะช่วงนี้มาอีกแล้วนะครับ ก็นะครับนะขึ้นมานะตรงจุดนั้นคือวัดเขาโบสถ์แล้วก็ ใกล้ๆกันนะ ขึ้นมาด้านบนเป็นจุดชมวิวนะครับนะ ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะ สำหรับเพื่อนๆที่ วันว่างๆนะก็ออกมาท่องเที่ยว จังจังหวัดระยองนะครับนะ เออ นะทางเดินเขาก็ดู แข็งแรงอะนะ อาจจะดู เก่าๆบ้างนะแต่ว่าแข็งแรงอยู่นะครับนะ ไม้เมยนี่ไม่มี ไม่มีผุนะเพราะว่าเขาต้อง ทำนุบำรุงนะครับนะ เออ นะก็จะเห็น วิวไกลๆ นะโอ้โหดูสิ ขาวเลยนะขาวโพลนเลยเนี่ย ไม่ใช่หมอกนะ ฝุ่น พี เอ็ม แน่นอนนะช่วงนี้ แหม นะครับ อืม นะ ตรงนู้นก็เป็น เจดีย์แล้วก็มีศาลาประชาคมคงเป็นจุดที่เขาไว้ทำ กิจกรรมอะไรของทางสงฆ์เขานะ เพราะว่าเขาก็ไม่ห่างจากทางวัดเท่าไหร่นะขึ้นขึ้นเขามาหน่อยเดียวนะครับ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็ อาจจะดูแล้วไม่มีอะไรมากมายนะครับนะแต่ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่มาขึ้นมาเที่ยวชมกันได้นะ ช่วงเช้าๆเลยหรือช่วงเย็นๆนะ แต่บ่ายๆก็จะร้อนหน่อยนะครับนะตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆแล้วก็ยัง แดดก็ยังดูแรงๆอยู่นะ เออ สะพานนี้เป็นสะพานเหล็กนะ เออสะพานเหล็ก แข็งแรงนะครับนะ เออแล้วเขาก็มีเนี่ยประดับไฟ ไฟสีๆคงจะเปิดไปตอนกลางคืนเปิดก็จะดูสวยงามหรือไว้ไว้สำหรับแบบมีงานทางวัดตอนกลางคืนประมาณนั้นนะครับ โอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพามาเที่ยวอย่างจังหวัดระยองในตำบลทับมานะที่ วัดเขาโบส์ถแห่งนี้นะครับนะก็ยังคงน่าสนใจนะครับนะ ก็สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระยองก็ยังมีอีกมากมายนะ ผมก็พาไปเที่ยว ที่ใหม่บ้างที่เก่าบ้างซ้ำบ้างก็ว่ากันไปนะ <laughs> ในแต่ละโอกาสแต่ละเวลาที่ จะพามาชมกันนะครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะยังไม่แน่ใจว่าจะ ไปยัง แถวแถวทะเล หาดแสงจันทร์หรือยังไงนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับนะเพราะว่า ห่างจากจุดนี้ไม่มากนะแล้วก็ อยากจะไปชมทะเลแถวนั้นด้วย นะครับ แล้วก็อาจจะไปแวะขี่ชมแถวแถวเอ่อ อะไรล่ะ ตลาด ตลาดระยองตลาด ค้าส่งระยองขายผลไม้อะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวอาจจะพาเพื่อนไป ชมกันสักหน่อยนะประมาณนั้น ก็คงประมาณนี้นะครับนะ อาจจะ จบคลิปไปก่อนนะหรือมีต่อยังไงก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องสำรวจตะวันออกเขาด้วยนะครับนะ ก็ว่าคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนยังไงไว้ ติดตามรับชมกันแล้วกันนะวันนี้ก็คง ประมาณนี้ครับนะสำหรับจุดชมวิวเขาโบสถ์และ วัดเขาโบสถ์นั่นเองครับ